สร้างคนดี มีภูมิรู้ สู่คุณภาพ คุณธรรม น้อมนำภูมิไทย
อนุบาลกำแพงเพชรเพลิดพราวฟ้าขาวสกาววาวแววแกล้วกล้า แหล่งเรียนรู้เชิดชูวิชาเสริม
โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ดอกเตอร์นวรัตน์ นาคพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร บริหารจัดการโรงเรียนในรูปแบบคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายมนชัยรุ่งชาญชัย ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง นายสาธิตตันติสันติสม ประธานคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร โดยการสนับสนุนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง ดอกเตอร์สุพลจันตคาต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง การบริหารจัดการโรงเรียน แบ่งเป็น สี่ กลุ่มบริหารงาน กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยมีการกระจายอำนาจไปยัง สี่ กลุ่มบริหารงาน กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานวิชาการ มีการส่งเสริม พัฒนาคุณภาพบริหารการจัดการศึกษา และการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินการโครงการห้องเรียนพิเศษ สอง โครงการ ได้แก่ โครงการห้องเรียนพิเศษ Mini English Program เอ็ม อี พี และโครงการห้องเรียนพิเศษทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ Math Science Program เอ็ม เอส พี มีการบริหารจัดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดังนี้ หนึ่ง บริหารจัดการด้วยวัฒนธรรมองค์กร ได้แก่ มีความตระหนัก รักรู้หน้าที่ วิถีเรียนรู้ เคียงคู่วินัย ใฝ่สามัคคี สอง จัดโครงการเพื่อช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สาม จัดครูและบุคลากรอย่างเหมาะสมในการจัดการเรียนการสอน สี่ จัดกลุ่มบริหารงานวิชาการให้เหมาะสม มีการพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล จัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัดอย่างเต็มความรู้ ความสามารถ ใช้สื่อและเทคโนโลยี สอนซ้ำย้ำทวน วัดและประเมินผลเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง สอนเสริมทั้งในและนอกเวลาราชการ มีการนิเทศ สร้างขวัญและกำลังใจ พัฒนา ปรับปรุง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง ผลการจัดการศึกษาที่ภาคภูมิใจ การแข่งขันยอดปัญญาวิชาการ อนุบาลภาคเหนือ ครั้งที่ห้า ระดับภาคเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร มีผลคะแนนรวมทุกระดับชั้น ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นลำดับที่สาม จากทั้งหมด สิบแปด โรงเรียนอนุบาลภาคเหนือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลคะแนนรวม ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นลำดับที่หนึ่ง ผลคะแนนรวมของโรงเรียน แยกตามรายวิชา ผลคะแนนรวมวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นลำดับที่สอง วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาสังคมศึกษา เป็นลำดับที่สาม และวิชาภาษาไทย เป็นลำดับที่สี่ ผลการทดสอบทางการเรียน ระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้คะแนนเฉลี่ย ร้อยละ วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ และภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ด้านการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่อง สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน กลุ่มบริหารงบประมาณ การบริหารงบประมาณ มีความสำคัญต่อการบริหารงานภายในโรงเรียน เพราะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนให้โรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้า โดยกลุ่มบริหารงบประมาณ มีการดำเนินงานตามขอบข่ายและภาระหน้าที่ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล บริหารจัดการด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ประกอบด้วย การจัดทำแผนงบประมาณ และคำขอตั้งงบประมาณ การจัดทำแผนปฏิบัติการในการใช้จ่ายเงินตามที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ การขออนุมัติ การใช้จ่ายเงินงบประมาณ การรายงานผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ การตรวจสอบ ติดตาม และรายงานการใช้เงินงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา การวางแผนพัสดุ การจัดทำระบบข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุ การควบคุมดูแล บำรุง รักษา และจำหน่ายพัสดุ การรับเงิน การเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงิน การจัดทำบัญชีการเงิน การจัดทำรายงานทางการเงิน งบการเงิน และการรายงาน โดยในปัจจุบันกลุ่มบริหารงบประมาณ โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร ก้าวเข้าสู่การบริหารจัดการด้วยการใช้เทคโนโลยีและเครือข่ายออนไลน์ เช่น การชำระเงินบำรุงการศึกษาออนไลน์ ด้วยระบบ School Billing การใช้ระบบ เค ที บี Corporate การจัดข้อมูลในคลาวด์ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานและการพัฒนาโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรต่อไป กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานบุคคลดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดังคำขวัญที่ว่า บริการดี มีน้ำใจ วินัยเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำพัฒนา มีการดำเนินงานตามขอบข่ายของงาน มีการวางแผนการดำเนินงาน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงาน ผู้รับผิดชอบการดำเนินงาน ผู้รับผิดชอบโครงการและกิจกรรมต่างๆ โครงการและกิจกรรมที่กลุ่มบริหารงานบุคคลได้ดำเนินการได้แก่ โครงการพัฒนาบุคลากรยุคใหม่ เป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องหลักเกณฑ์การเลื่อนวิทยาฐานะแบบใหม่ วเก้า ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศึกษาดูงานสถานศึกษา แหล่งเรียนรู้ที่เป็นแบบอย่างในเรื่องต่างๆ เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการอบรม ศึกษาดูงานไปพัฒนางาน พัฒนานักเรียน และพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โครงการส่งเสริมความรู้สู่องค์กร เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้บุคลากร เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ เน้นให้บุคลากรได้รับความรู้เกี่ยวกับวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และโครงการสานสัมพันธ์ฉันพี่น้อง เป็นการส่งเสริมให้บุคลากร มีขวัญและกำลังใจ ในการปฏิบัติงาน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ฉันพี่น้อง เกิดความรักและความสามัคคีกันในองค์กร ส่งผลให้การดำเนินงานต่างๆของสถานศึกษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บุคลากรของโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านที่แตกต่างกัน ดังนั้นการบริหารงานบุคคลจึงเป็นการจัดคนให้เหมาะสมกับงาน มีการสรรหา คัดเลือก และประเมินผลการปฏิบัติงานของลูกจ้างชั่วคราวอย่างมีประสิทธิภาพ มีการดูแลและควบคุมการปฏิบัติงาน ภายใต้กฎระเบียบทางราชการอย่างเคร่งครัด เน้นให้บุคลากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสวัสดิการที่อำนวยความสะดวกอย่างพอเพียง สมดุลกับการปฏิบัติงาน มีการส่งเสริมให้บุคลากร อบรมและพัฒนาตนเอง ให้มีสมรรถนะตามสายงานมากขึ้นอย่างสม่ำเสมอ จากการบริหารจัดการและการดำเนินงานบริหารงานบุคคลอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้บุคลากรของโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นที่ยอมรับของบุคคล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสมอมา กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงานทั่วไป ดำเนินการโดยกำหนดนโยบาย วางแผนงาน จัดตั้งคณะกรรมการบริหารงาน และผู้รับผิดชอบกิจกรรม ตามขอบข่ายของงาน จัดทำโครงการ กิจกรรมของกลุ่มบริหารงานทั่วไป มีการประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบงานธุรการของโรงเรียน พัฒนาปรับปรุงงานอาคารสถานที่ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ดูแลรับผิดชอบโครงการอาหารกลางวันนักเรียนให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมงานอนามัยโรงเรียน ประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการวันสำคัญ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิต โครงการส่งเสริมวัฒนธรรมนำไทย อุ่นไอรัก ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง กิจกรรมอุ่นไอรัก ฟันลัน อนุบาลกำแพงเพชร โครงการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร โกมลมณีเกม โครงการพัฒนางานประชาสัมพันธ์ จัดทำข่าวสารประชาสัมพันธ์โรงเรียน ในรูปแบบข่าวรายวัน อนุบาลเดลินิว รอบรั้วอนุบาล อนุบาลกำแพงเพชรนิว โครงการชุมชนคนดีศรีอนุบาลกำแพงเพชร กิจกรรมคนดีศรีอนุบาล กิจกรรมครูจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน งานประสานราชการกับส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น การจัดระบบการควบคุมภายในหน่วยงานให้เป็นไปอย่างโปร่งใส จัดกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลงโทษ ดูแลงานยานพาหนะและเครื่องเสียงภายในโรงเรียน กลุ่มบริหารงานทั่วไป บริหารจัดการส่งเสริมพัฒนางานด้านการจัดการศึกษา โดยยึดหลักการปลูกฝังคุณธรรม น้อมนำไทย ประสานร่วมใจพัฒนา สถานศึกษาก้าวไกล เป็นสถานที่ศึกษาดูงานของหน่วยงานทั้งเอกชนและราชการเป็นประจำ ดอกเตอร์นวรัตน์นาคพงศ์ บริหารโรงเรียนภายใต้วัฒนธรรมองค์กร โดยใช้รูปแบบอนุบาลกำแพงเพชรโมเดล เอ บี แอท เค พี พี โมเดล คือ มีความตระหนัก รักรู้หน้าที่ วิถีเรียนรู้ เคียงคู่วินัย ใฝ่สามัคคี เพื่อมุ่งเน้นให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความประจักษ์ชัดแจ้ง ในบทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีต่อสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างมีคุณภาพ เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง มีผลงานและรางวัลเป็นที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ ได้รับรางวัล โครงการ Green and Clean กิจกรรม ห้าสอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับการคัดเลือก เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรูปแบบการนิเทศ ภายในสถานศึกษา เมดา บายอนุบาลกำแพงเพชรโมเดล เอ บี แอท เค พี พี โมเดล ที่ประสบผลสำเร็จ เป็นแบบอย่าง ได้ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ โอ เบค คิว เอ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจในการพัฒนา เพื่อนำพาการศึกษาก้าวไกล มีผลสำเร็จเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนสืบมา อนุบาล แหล่งสถานการศึกษา ผู้นำพาวิชาการด้านแข่งขัน ทั้งดนตรี กีฬาสารพัน ด้วยมุ่งมั่นสรรความรู้คู่ความดี ดอกบัวงามบานเด่นเห็นชูก้าน บ้านอนุบาลสานสุขทุกถิ่นที่ ร้อยใจรัก สมานสมัครสามัคคี สานความดีสู่เรียนรู้คู่สถาบัน